อ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
รายการดีๆอย่างนี้กับรายการ
18หลาพามานอกสถานที่
น้องแนะนำตัวก่อนเลย
อ่ะชื่ออะไรครับ
ชื่ออีฟค่ะ
ชื่ออีฟน้องอีฟ
น้องอีฟแห่งร้านเดอะซีเคร็ตเกษตรนวมินทร์
โอ้โห
อาจจะเป็นร้านที่ลับๆแต่เข้ามาไม่ลับ
มีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน
ดูดิแค่พูดยังจะร้องเลยดูดิ
ทำไมอ่ะ
พอเข้ามาคือแบบเจอน้องๆคือแบบโอ้โหไม่ไหวอ่ะจริงๆ
อ๋อ วันนี้เรามา
คู่ไหน
พูดถึงรอบ4ทีมสุดท้ายระหว่างอาร์เจนตินาพบแคนาดา
ชิดๆหน่อยดิชิดหน่อย
โอ้โห
เออ
กระดูกมัน
ไปรังเกียจน้องซะแล้ว
ซึ่งอาร์เจนตินาผ่านเข้ามาโดยการเสมอและยิงจุดโทษกับเอกวาดอร์แล้วก็ผ่านเอกวาดอร์มาได้ซึ่งว่าเหนื่อยนะอาร์เจนตินาก็เหนื่อยอยู่สถิติที่เจอกันในรอบแบ่งกลุ่มอาร์เจนตินาชนะแคนาดา
ครับผม
2-0
ฟอร์มดีจัด
เคยเจอกันแล้วแล้วก็โอ้น่าจะรู้ทางกันแล้วแหละแต่ว่าแคนาดาเนี่ยเป็นแขกรับเชิญเข้ามาแข่งในโคปาอเมริกานะครับแล้วก็ชนะใครไม่ชนะชนะเวเนซุเอลา
เวเนนี่ฟอร์มดีนะ
ฟอร์มดีชนะทุกแมตช์เลยเก็บ3แต้มเต็ม
แต่ล่าสุดก็ตกรอบไง
ตกรอบมาตีเสมอแต่ก็มาแพ้จุดโทษ 4-3
ใช่ครับ ในมุมผมนะฮะอาร์เจนตินานะก็ผู้เล่นตัวหลักก็ยังอยู่ครบครันเลย
อาร์เจนตินา โอ้
ทั้งเมสซี่
โหอาวาเลส
ใช่ฮะก็ผมมองว่านัดเนี้ยอาร์เจนตินาเนี่ยน่าจะเดินเครื่องเต็มสูบเลย แต่ผมว่ายิงไม่หนกยิงไม่เยอะแต่ว่าก็บุกนะ
อ่า
เกมรุกดีเกมรับดีแต่ว่าทำประตูไม่ค่อยได้
ใช่เมสซี่ยังไม่ยิงเลยนะ
ใช่ครับผม
โดนรู้สึกได้ยิงจุดโทษแต่ยิงไม่เข้านะ
ครับผมก็เลยมองว่าเกมเนี้ยอาร์เจนตินาเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายครองเกมตั้งแต่ต้นเกมเพราะว่าน่าจะมี1-0หรือไม่ก็2-1
อืม อ๋อ
อาร์เจนตินาชนะ
เอาแล้วเราชอบทีมไหนครับ
อาร์เจนตินาค่ะ
โอ้โหเอ้ยทำไมไปทางด้านนู้นอ่ะ
ก็เราเชียร์กันด้วยกัน
ชอบแม็กซี่ค่ะ
โอ้โหแต่ว่าติดตามเพราะเมสซี่นี่ใครๆเขาก็ชอบนะ
อืม
ใช่
เป็นแบบว่าทั้ง
หล่อไงเล่นดีไง
ผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งเด็กเนี่ยชอบมากเมสซี่
ใช่ครับผมคิดว่าอาร์เจนตินาจะชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่
อาจจะ3-1ค่ะ
โอ้โห
โอ้โหให้เยอะให้เยอะ
ไปฉีกขนาดนั้นแล้ว
ให้เยอะ
ชอบค่ะชอบ
เอาทีมรักเขาก็ต้องให้เยอะๆไว้ก่อนไงเออ
ใช่ไหมครับผม แล้วคิดนัดนี้คิดว่าเมสซี่ยิงไหม
ยิงค่ะ
โอ้โหต้องยิงแล้วใช่ไหม
ฟันธงด้วย
โอ้โหไหนไหนสิ
ว่าเมสซี่ยิง แล้วปกติเราเชียร์บอลนานยัง
นานแล้วค่ะ
ก็คือเชียร์ปกติเชียร์กับเพื่อนหรือว่าเชียร์กับแฟนหรือว่าเชียร์กับกิ๊กหรือ
เพื่อนค่ะ เพื่อนเพื่อน
กับ
ไม่มี
อ๋อ
แฟนเคยไหม
แฟน ไม่เคย
กับกิ๊กเคยไหม
ไม่เคย
ชู้เคยไหม
มีบ้าง
มีบ้าง
<laughs> มีบ้าง
แม่งจะดีอยู่แล้ว
เออ
จะดีอยู่แล้ว
มาตอนท้ายใช่งั้น
เดี๋ยวว่างๆมานั่งดูบอลกับพวกพี่ ยังไงอาจารย์คิดว่ามุมมองอาจารย์คิดว่าเกมเนี้ยอาจจะมีพระปากความไหม
ไม่คว่ำนะผมว่า
เอาอะไรมั่นใจขนาดนั้น
ผมมองเลย ฟันเลยฟันให้มันขาดกันไปสักข้างนึงเลย ผมว่าอาร์เจนตินาชนะแต่อาจจะไม่ได้หวือหวา ถึงขนาดขาดลอย น่าจะประมาณสักผมให้2-0แล้วกัน
น้องให้
3-1
3-1
3-1
โอ้โหเราอะเรา
ผมก็ให้1-0นะ
ให้น้อยจัง
เพราะว่าลูกเกมที่ผ่านมาอาร์เจนตินาเนี่ยมันไม่เหมือนอุรุกวัย
โอ้โห
ที่เกมรุกเนี่ยดีดุดันยิงตัวได้เยอะแต่เนี่ยอาร์เจนตินาเนี่ยเกมรุกเนี่ยบุกเยอะเยอะจริงๆ
เออ ใช่
คือทำลูกเกมเนี่ยเหนือกว่าอยู่แล้วแหละ
เหนือกว่าเหนือกว่า
ทั้งตัวทั้งลูกเกมทั้งตัวผู้เล่นแต่ผมบอกว่าสกอร์ไม่น่าขาด
จะเจอกันในนัดแรกนี้อาร์เจนตินาบุก
อืม
บุก บุกทุบบุกทุบแต่ยิงได้แค่2ลูกนะ
ใช่ครับผม ใช่นัดนี้ผมมองว่าไม่น่าขาดไม่เกิน2
ก็ถือ
เม็ดแหละ
นี่คือ2เม็ด
ใช่ครับผม
อ๋อ2 เม็ดนี่หมายถึง
2-0ไง
อ๋อหรือว่ามีแบบอะไรแบบรับลมคมในอะไรแบบเนี้ย เออแล้วตกลงเราจะประกาศตามหาอะไรให้น้องเขาหรือเปล่า
มีฮะเดี๋ยวมีประกาศตามหาพ่อของลูกให้กับน้องเขาด้วยนะครับผมยังไงฝาก FC ไว้ด้วยนะฮะดูเทปนี้ไป
ช่วยช่วย
มาหาน้องเขาได้เลย
อ่านั่นแหละพ่อกับลูก
อันนี้อยู่ที่ร้านอะไรนะครับช่วยฝากร้านหน่อย
ร้านซีเคร็ตค่ะเกษตรนวมินทร์
เกษตรนามินดื่มแพงไหม
อ่า
ดื่มละ120ค่ะ
ดื่ม 120
อืมสบายนะสบาย
ง่วงไหมตอนนี้ง่วงไหมนอนไหมนอนไหมง่วงไหมทำจริง
หิวไหม
หิวค่ะ
โอเคครับ
หิวข้าว
ฝากไว้ด้วยครับเพจที่แปดหลา
โอเค 18หลาฝากด้วยนะครับยังไงคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วก็เดี๋ยวคู่ชิงน่าจะมีการแจกเสื้ออีกนะครับผม
เสื้อลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะ
โอ้โหแน่นอนเลยเสื้อสวยแน่นอนเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
รอติดตามอยู่
ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ18หลาทั้งใน Facebook แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะคะ